เอาละครับ หลังจากที่ผมได้ห่างหายไปนานกับการ cast เกมนะครับเอ่อวันนี้ก็กลับมาพบกับผมนายสลิม อีกครั้งหนึ่งนะครับกับเกม Until Dawn นะครับ เกมนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อเกมแนว Horror Action Adventure นะครับ จะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เอ่อกลุ่มวัยรุ่นทั้ง แปด คนเนี่ยได้เดินทางไปพักที่บ้านเปลี่ยว ที่อยู่ใจกลางภูเขานะคะ เอ่อซึ่งจะเคยมีเพื่อนของ กลุ่มกลุ่มคนทั้ง แปด คนเนี่ยสองคนได้หายตัวไป ครบเป็นเวลาครบหนึ่งปีพอดี แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์สยอง ที่เอ่อเกิดขึ้นตามมานะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เลือก New Story นะครับ อันนี้มันก็จะบอกว่าการตัดสินใจของเราเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันจะส่งผล ต่ออนาคตนะฮะ การกระทำของเราเนี่ยมันจะเปรียบเสมือนกับเอ่อ butterfly effect นะฮะ ก็คือเราตัดสินใจทำอะไรเนี่ยมันก็จะแสดงผลไปเรื่อยๆนะฮะ เป็นเรื่องราวของเรา เรื่องราวของเราเนี่ยมันมีความเป็นไปได้หลากหลายทาง แล้วก็ ให้เลือกให้เลือกการ การกระทำอย่างระมัดระวังนะฮะ
Oh my God, I can't believe you actually did this.
Don't you guys think this is a little bit...
Oh, come on. She deserves it.
It is not her fault that she has a huge crush on Mike.
Hannah's been making moves on him. I'm just looking out for my girl, Em.
Just because he's class prez doesn't mean he belongs to everyone. Mike is my man.
Hey, Em, I'm not anybody's man.
<laughs> Whatever you say, darling.
Hannah! She's here. Shh. Mike. Mike? It's Hannah.
Hey, Hannah.
Hey, did you see that? Dad said it'd just be us this weekend. Josh.
อ้าวนี่คือเล่นแล้วเหรอ อืม ตัวละครตัวนี้ชื่ออะไรผมก็ไม่รู้ด้วยนะฮะ อันนี้เราจะอยู่ในบ้านพักตากอากาศนะฮะ ก็ดู ลองสำรวจ ลองเดินสำรวจดูนะฮะ Tutorial เอ่อ เก็บโน้ตขึ้นมาด้วยปุ่ม อาร์ สอง แล้วก็ Light Stick อ๋อพลิกขึ้นมาดูนะฮะ ก็มี อืม เหมือนมีคนโน้ตไว้ถึงแฮนนานะฮะ เอ่อ บอกว่า คุณเนี่ยดูฮอตมากเลยในเวลาที่คุณสวมเสื้อเชิ้ตอันนั้น แต่ว่า อืม ถ้าคุณถอดมันออกเนี่ยจะดูดีมากกว่านี้นะฮะ จะดูฮอตกว่านี้ เอ่อ ให้ ให้ไปหาที่ The Guest เวลา ตีสองนะฮะ จากไม้ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันชื่อฮันนานหรือเปล่านะฮะ เอา เอาเป็นว่า
Oh my god.
อ๋อไม่ใช่นะ
What did our naive sister get herself into now?
ฮะ
Ugh. Intervention time.
เอ่อ คนนี้ก็คือชื่อเบสนะฮะ เบส เอาละ ผม เอ่อ มันน่าจะอะไรที่มีแสงกระพริบนี่ เราน่าจะไปสำรวจได้อยู่นะฮะ ลองดู อันนี้หลับหลับอยู่คุยไม่ได้มั้ง โอ้โหทำไมมันมืดมืดแบบมองไม่เห็นอะไรเลยฮะ ตรงนี้ไม่ไม่ใช่โน้ตอันเดิมหรือเปล่าไม่ใช่นะ ลองสำรวจดู อ๋อมันเป็นโน้ตอันเดิมนี่หว่า อืม งั้นก็อันนี้ เป็นเหล้านะฮะเจเรมี่เจเรเมียแคลก อ่าไม่สน
Jeez, Josh.
อ่าผู้ชายคนนี้น่าจะชื่อจอห์นฮะเบส กับจอร์จ
Once again, brother, you've outdone us all. I got your note.
Glad you could make it.
อ่านี่ไงแฮนนาแฮนนาแล้ว ผู้ชายคนนี้คือไมค์นะฮะหน้าดูโรคจิต
Maybe we should start with a little, you know, making out and see where it goes from there.
หื่นยังไงไม่รู้
Oh, hell yeah.
Oh my god. She's taking her shirt off. What? Oh my god. Matt, what are you doing here?
Uh,
Hannah,
I'm sorry, Hannah.
Hannah, hey, don't.
This all got out of hand, but...
Mike!
Just a stupid prank.
Uh...
Oh, you guys are jerks.
เหมือนเป็นการแกล้งกันนะฮะ
You know that? Hannah!
ทำให้ฮันน่าเนี่ยวิ่งหนีออกไป เอ่อตัวเลือกแรกปลุกจอช ตัวเลือกสอง ให้หาคนหาคนอื่นฮะเออ เอาไงดีวะ ปลุกมันก็แล้วกันเพื่อมันเป็นผู้ชายน่าจะช่วยอะไรได้นะฮะ
Josh! Josh! Fuck.
อ้าว ไม่ตื่นเราเลยต้องไปเอง
Guys, there's someone outside. What the hell?
Hannah!
What's going on? Where's my sister going?
<sighs> It's fine. She just can't take a joke.
It was just a prank, Han. What did you do?
We're just messing around, Beth. It wasn't serious.
You jerks! Hannah! Hannah!
So, should we go after her?
You know, I kind of think you're the last person she wants to see right now, Mike.
Oh, shit.
ต้องกดปุ่มให้ถูกนะฮะ ไม่งั้นมันอาจจะสะดุดล้มหรือว่าอะไรได้ Fast Safe ไปทางเซฟดีกว่านะฮะ ทางปลอดภัย อันนั้นมันคือโดดลงไปเลย อันนี้เราไปทางกระได เอ่อ ตามรอยเท้าไปกับตามเสียงไป ผมว่าตามรอยเท้าไปดีกว่า อ้าว อืม วางมูสนะฮะ
Jesus! Fuck! Shit.
แฮนนานี่ผมรู้สึกว่า
Damn it, Hannah.
มันน่าจะเป็นน้องสาวเบธนะฮะ ใช้อะไรวะ L ครับ
Hannah!
อ๋อ ใช้โทรศัพท์เป็นเหมือนไฟฉายนะฮะ เดินไปตามทางแล้วกัน น่าจะมีอะไรทำให้ตกใจอยู่ ผมคิดว่านะ อืม แอล หนึ่ง เพื่อเดินเร็วขึ้นนะฮะ
Hello? Hello?
เจออะไรสักอย่างหนึ่ง นี่นะฮะ เหมือน ไม่แน่ใจว่าอะไรน่าจะเป็น เอ่อ หุ่นไม้หรือเปล่า Death Totem คืออะไรเอ่ย Death Totem อืม มันน่าจะเป็นเหมือนว่าสะสม สะสมเรื่องราวจากอดีตนะฮะ ต้องสะสมให้มันเป็นเสาถึง อ๋อ มัน มันเป็นชิ้นส่วนของเสานะฮะ ถ้าสะสมได้เสาหนึ่งเนี่ย เราน่าจะเล่นเนื้อเรื่องติดต่อกันได้นะฮะ ตอนนี้ก็ปิดไปก่อนแล้วกัน
Huh? Hannah!
เอ๊ะ มันมี status บอกนะฮะ อ๋อ มีค่าต่างๆละเอียดเลยนะฮะ ความซื่อสัตย์ ความสนุกสนาน ความกล้า ความโรแมนติก อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็มันจะมี อืม ความสัมพันธ์กับเพื่อนๆด้วยนะฮะ ก็จะมีความสนิทสนมนี่ สังเกตว่าจะสนิทกับแฮนนามากสุดนะฮะ ซึ่งน่าจะเป็นน้องสาวของเบธนะฮะ อืม อ่า คิดว่าอันนี้จะเป็นระบบ Butterfly Effect ก็คือว่าเหมือนที่ตัวเกมได้เกริ่นไว้ตอนต้นนะฮะ ก็คือว่าเวลาเราเลือกอะไรเนี่ย มันก็จะมีผลกระทบต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฮะ เวลาเราเลือกเหตุการณ์ไหนที่มันมีตัวเลือกให้เลือกนะฮะ อาจจะทำให้ตัวละครรอดหรือว่าตัวละครที่เราตัดสินใจเนี่ยตายได้นะฮะ ก็จะเป็น เอ่อผลกระทบต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ
What the hell was that?
อะไรวะ ใครจุดไฟแล้ววะ
Hannah! Hannah! Hello? Hannah! Oh my god, you must be freezing. Here, take my coat. <laughs> I'm such an idiot. I'm so dumb. Here, take my coat. <laughs> I'm such an idiot. I'm so dumb. Hannah, is that?
รู้สึกว่าไอ้ตัวที่ไล่ล่าเรานี่มันจะมีปืนไฟเป็นอาวุธนะฮะ อ้าวสะดุดล้ม โทรศัพท์ร่วงไปด้วยนะฮะ
Jesus Christ.
ถึงทางตันแล้ว
No!
เป็นหน้าผานะฮะ
Hold on!
จับเอาไว้แฮนนา
Hold on!
จับมือฉันเอาไว้ ปล่อยแฮนนากับ Let go นะฮะเอ่อเลือก ต้องเลือกแล้วฮะ ปล่อยแฮนนาแล้วกัน
I'm so sorry.
สรุปตายคู่นะฮะ
Before we begin, there are a few things I need to make sure you understand. You see, no one can change what happened last year. The past is beyond our control. You have to accept this in order to move forward. But there is freedom in this revelation. Everything you do, every decision you make from now on will open doors to the future. I want you to remember this. I want you to remember this as you play your game. Every single choice will affect your fate and the fate of those around you. So, you have committed to commence with this game. This is significant, and I want to help you see it through. Sometimes, sometimes these things can be a little scary, even terrifying, but I'm here to make sure that no matter how upsetting things may get, you will always find a way to work through it. Hmm? All right. We will start with a simple exercise. Could you please pick up a card? And I want you to look at the picture on the other side and tell me what you feel about it. It is essential that you answer honestly in order to get the most out of this experience.
เอ่อด็อกเตอร์ฮิลนะฮะคุยกับเราอยู่ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวเราเป็นใครนะฮะบอกว่าให้ดูรูปภาพอันนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าเรารู้สึกยังไงนะฮะ เป็นรูปภาพเอ่อเหมือนเป็น โรงฟะโรง โรงโรงอะไรอะเขาเรียกโรง โรงนาหรือเปล่าแล้วก็มีหุ่นไล่กานะฮะเหมือน เหมือนไร่ข้าวโพดอย่างเงี้ยฮะมันก็จะมีพวกอย่างโรงนาอย่างเงี้ย
So, how did that picture make you feel? Remember, be honest.
อืม มันถามเราว่า รูปเนี้ยทำให้เราเกิดความรู้สึกยังไงนะฮะ อันแรกก็คือว่าทำให้รู้สึกเอ่อ ทำให้มันทำให้ฉันมีความสุขส่วนอันที่สองนะฮะ เดี๋ยวผมขอเปิด อินดิกดูแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจ อ๋ออันแรกเนี่ยจะ บอกว่ามันทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขส่วนอันที่สองนะฮะจะบอกว่าดูแล้วมันรู้สึกไม่สบายใจเลย เออ เรื่องอะไรดีล่ะ ดูแล้วภาพมันหมองๆนะฮะก็เลือกไม่มีความไม่ค่อยมีความสุขแล้วกัน
Okay,
ไม่ค่อยสบายใจ
honesty is good. What do you think it is that makes you feel uneasy?
มันมันถามว่าอะไรที่ทำให้ตัดสินใจยากนะฮะ ตัดสินใจ อืม เกี่ยวกับหุ่นไล่กาหรือว่าฉันก็ไม่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นหุ่นไล่กามากกว่านะฮะที่ทำให้รู้สึก เกิดความไม่สบายใจ
I see, I see. Let's say the scarecrow were not there. Would you feel comfortable staying there on your own for a period of time? Say a week, for example.
มันบอกว่าถ้าไม่มีหุ่นไล่กาตรงนั้นล่ะ อืมแล้วจะรู้สึกดีขึ้นไหม เอ่ออันแรกก็ชัวร์อันที่สอง ไม่นะฮะก็ถ้าไม่มีหุ่นไล่กาก็น่าจะรู้สึกดีขึ้นนะ
Huh? And what if I told you that this cottage was haunted?
อืม มัน พูดอะไรวะ คอร์เทเหมือนว่าถ้าเราโดนไล่ล่า ประมาณเนี้ยฮะ ไม่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ I would ฉันไม่สนใจหรอก อันที่สอง ฉันก็จะรู้สึกกลัว เลือกเลือกรู้สึกกลัวดีกว่า
Oh. All right, all right. I sense that you suffer from a significant fear of, of the supernatural. What lies beyond the veil of death is, after all, the ultimate unknown. Don't you agree? And what could inspire fear more than the terror of uncertainty? Please remember, this is only a game. Well, we seem to be out of time for this session. But we'll talk again very soon. Okay.
เหมือนไอ้ด็อกเตอร์นี่มันก็จะบอกเราว่าเราเนี่ยจะกลัวสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะฮะ พวก supernatural แล้วก็ เราก็จะคงได้มีโอกาสได้มาคุยกันอีกในไม่ช้านี้นะฮะ เอาละฮะ น่าจะ เกริ่นนำเกมแล้วคงจะได้เล่นจริงๆสักที อารมณ์เกมน่าจะประมาณ หนัง Cabin in the Woods นะฮะ ถ้าใครเคยดูก็ จะเป็นอารมณ์วัยรุ่นเข้าไปเที่ยว
Well, what is this that I can't see? With ice cold hands taking hold of me.
แล้วก็จะ มีฆาตกรเนี่ยคอยตามไล่ล่าน่าจะประมาณนั้นนะฮะ
When God is gone and the devil takes hold, who'll have mercy on my soul?
แล้วก็ถาม ว่าทำไม ตอนแรกเนี่ยผมถึง ไม่เลือก ตอนที่
Oh, death, oh, death, consider my age.
ตกลงไปนะฮะ ไม่เลือก Let Go ก็คือถ้าเลือก Let Go มันก็จะตก ไปตายทั้งสองคนเหมือนกันนะฮะ ก็เลยเลือก เอ่อ ปล่อยมือแฮนนาไปนะฮะ
Won't you spare me over till another year?
Is the one-year anniversary of the dreadful tragedy that took place on Mount Washington. Annie Klein is in charge of the investigation.
Thanks for having me, Marty.
Listeners, an update on Hannah and Beth Washington, the twins who are still missing.
One year ago tonight, the Washington girls left the safety of their parents' lodge and headed out into a snowstorm.
Foul play.
Not officially, no. There is one individual we're considering as a person of interest, but his whereabouts are currently unknown. He has an interesting history with the Washington family. He had warned them against pursuing their construction project and claimed the land was sacred to his forefathers.
You know, there is still the old sanatorium on the mountain. Could he be hiding there?
My officers did search the grounds, but the girls themselves couldn't have made it that far.
Something about that mountain seems to breed tragic events.
More than you know, Marty.
Well, thank you for joining us, Ann. With all the Washingtons tonight, their son Josh, on this, the anniversary of the mysterious disappearance of Hannah and Beth Washington.
Well, hello, friends and fans. All right, let's do that again. All right. Well, hello, friends and fans. It's beyond awesome to have you guys all back this year. Um, first off, I gotta say, I am super excited to welcome all my pals back to the annual Blackwood Winter Getaway. Ah! <laughs> So, um, let me just let you know, uh, let's take a moment to address the elephant in the room for a second. I know you're all probably worried about me, and I know it's gonna be tough on all of us going back after what happened last year, but I just want you all to know, um, it means, it means so much to me that we're doing this, and that I know it would mean so much to Hannah and Beth that we're, we're all still here together, and I'm thinking of them. I really want to spend some quality time with e- each and every one of you and um, just share some moments that we'll never forget for, for the sake of my sisters and, you know. Okay, so let's party like we're fucking porn stars, okay? Make this one trip we will never forget, all right? Yes! <laughs>
เหมือน
Oh, I am death, and none can tell if I open the door to heaven or hell. No wealth, nor land, nor silver, nor gold, nothing satisfies me but your soul. On death I come to take the soul, leave the body and leave it cold.
Oh, death, won't you spare me over till another year?
Blackwood Pine นะฮะ อ้าวไอ้ฆาตกรอีกแล้ว เอ่อผู้หญิงคนนี้นะฮะน่าจะชื่อ ชื่อแซมนะฮะเป็น เพื่อนรักของฮันน่าเลย มีนิสัยที่ชอบการผจญภัยนะฮะ
Hello? Someone there?
สรุปก็คือฮันน่ากับเบสตายนะฮะแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน แซมเนี่ยมาทำอะไรนะฮะ ก็ต้องดูกันต่อไป น่าจะไปที่บ้านหลังนั้นนะฮะที่มีกลุ่มวัยรุ่นตอนแรก
Oh, what? <sighs> Damn it.
ประตูล็อกนะฮะให้เอ่อ ปีนปีนข้ามไป แล้วจะปีนยังไงล่ะเนี่ย น่าจะเป็นตรงนี้นะฮะอ๋อนี่มีจุด